ครั้งที่แล้วหลวงตาบอกว่าโยมยังมีการยึดติดอยู่ ก็พอกลับไปในระหว่างที่เดินจงกรมอ่ะเจ้าค่ะก็ก็เหมือน ไปน้อมพิจารณาหาเหตุว่าเอ๊ะทำไมจิตเรามีการยึดติดอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมัน ยิ่งมันมันเห็นเห็นจิตว่ายิ่งจิตมันมีการดิ้นรนค้นหามันจะเกิดจิตใหม่ๆขึ้น เยอะแยะมีจิตที่มันคับข้องอัดแน่นคือมัน มันเหมือนคนที่มันถือถือของหนักค่ะเจ้าค่ะคือมันจิตมันดิ้นรนมากมากมากจนมันรู้สึกว่า มันยอมมันมันปล่อยของมันเองอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันถึงว่า พอพอมันมันเห็นตรงนี้มันก็มันก็พบว่าเออถ้ามันหยุดหยุดดิ้นรนเนี่ยมันมันก็จะพบกับความสงบ แล้วมันก็ เหมือนมันมันมีปัญญาขึ้นมาว่าจริงๆอ่ะการการปฏิบัติทั้งหมดมันมันอยู่ที่จิตตัวเดียวเองเลยแค่แค่เราเห็นจิตเราไม่ยึดถือจิต ปล่อยให้สังขารมันเกิดเองดับเองอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ มันก็จะพบกับ ใจที่มันไม่ไม่ไม่มีตัวตนมันก็เป็นเหมือนที่คือภาพที่หลวงตาโยนผ้าขึ้นในอากาศเนี่ยมัน มันขึ้นมาตลอดเวลาว่าจริงๆธรรมชาติมันก็ง่ายๆเหมือนที่หลวงตาแสดงธรรมโดยไม่ต้อง มีคำพูดอะไรแค่โยนผ้าสังขารเกิดเองดับเองในความว่างเนี่ย มันอืมจริงๆทุกอย่างมันอยู่ที่จิตเราทั้งหมดเลย ทีนี้กราบหลวงตาเมตตาว่ายังมีการ มีมิจฉามิทิฏฐิตัวไหนหรือยังมีการยึดถือ สิ่งใดอีกอะเจ้าค่ะ
มันยังเข้าไม่ถึงไอ้ ใจที่มันไม่สังขารที่เป็นวิสังขารเป็นความไม่มีอะไร แต่เราจะเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปถึง เอาตัวเราที่เป็นยึดถือขันธ์ห้าเป็นอัตตาตัวตน หรือยึดถือจิตเป็นอัตตาตัวตนเนี่ย พยายามจะเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปเป็นใจที่ไม่สังขารเข้าไปเป็นความไม่สังขารพยายามจะเอาตัวเราเนี่ยไปเป็นหนึ่งเดียวกับสังกับสภาพที่ไม่สังขารหรือวิสังขาร แต่ไม่ได้เห็นว่าความเป็นตัวเราทุกปัจจุบันขณะ ที่มีความพยายามเนี่ย มันเป็นสังขารปรุงแต่ง ส่วนใจเนี่ยมันไม่ใช่สังขารมันปรุงไม่ได้นั้นความคิดความรู้สึกว่าเป็นตัวเราพยายามที่จะไปยึดถือครอบครองไปเป็นใจที่ไม่ปรุงแต่งเนี่ย มันเป็นสังขารปรุงแต่ง ส่วนใจเนี่ยมันปรุงแต่งไม่ได้ดังนั้นในความปรุงแต่งก็ให้ปรุงแต่งอย่างอิสระส่วนใจเมื่อมันมีเปรียบเทียบกันอยู่อย่างหนูก็ว่าเนี่ยมันก็เป็น ว่าไอ้ความปรุงแต่งก็ปล่อยไปปรุงแต่งอิสระส่วนใจเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง แต่เนี่ย ของเก๋เนี่ยมันมันมันเดินทางผิดเดี๋ยว คือมันจะเอาตัวเราเนี่ยไปเอาความไม่ปรุงแต่ง แต่ไม่เห็นว่าความเป็นตัวเราเนี่ยเป็นความปรุงแต่งเดี๋ยวปฏิบัติกลับด้านเดี๋ยว เก๋ปฏิบัติกลับด้านไว้ กลับด้านไม่เหมือนอย่างเงี้ย เหมือน เก๋เนี่ยมุ่งจะไปเอาไอ้ ศาลาเนี่ยเป็นเป็นศาลาเปิดโลกเป็นเป็นมันเป็นความว่าง เก๋มุ่งที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในความว่างของศาลานี้ให้ได้จะเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของของความว่างในศาลานี้ได้ แล้วเราพอมาพบความว่างความนิ่งความเงียบสงบความสงัด ความไม่ปรุงแต่งเก๋ก็เลยเอาตัวเราเนี่ย ฝังไว้ ในความว่างในในในศาลาที่ว่างเปล่านี้ในความว่างของศาลานี้แล้วไม่ยอมออกไม่อยากออกไป ไม่อยากออกไปรับรู้ความจริงของโลก แล้วก็ พึงพอใจ ติดใจยินดีกับ การได้ครอบเข้ามาครอบครอง ความว่างเปล่าในศาลานี้ แล้วเราก็เข้าใจผิดคิดว่าเนี่ยคือใจที่ว่างเปล่าที่มัน เงียบสงบสงัดมันเป็นความสุขอย่างยิ่งแท้จริงอ่ะเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นในความเงียบสงบสงัดเลย แล้วเราก็ไม่ได้เป็นใจที่ไม่ปรุงแต่งแล้วก็ปล่อยวางตัวเราที่ในความเงียบสงบสงัด แต่เราเอาตัวเราไปพึงพอใจแช่อยู่ใน ความเงียบความสงบความสงัดแล้วก็ยินดีพอใจ แล้วเราก็เข้าใจผิดว่า เราถึงแล้วซึ่งความไม่มีอะไรพ้นทุกข์ เห็นไหมเนี่ยว่าปฏิบัติแบบนี้ปฏิบัติผิด
เห็นเจ้าค่ะ คือมันก็ยังมีความ คือก็ยังยังเห็นความความรู้สึกเป็นตัวเราเกิดขึ้นอยู่นะเจ้าค่ะ แต่ว่า อืม ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกใช้ความพยายามนะแต่ตอนนี้ก็ใช้ความพยายามอย่างแรงกล้า กลายเป็นตัวเราใช้ความพยายามอย่างแรงกล้าแต่ไม่ใช่ความรู้ออกมาจากใจที่ไม่ปรุงแต่ง เป็นปัญญาญาณปัญญาวิมุตติว่าอันไหนเป็นสังขารก็สังขารก็เป็นสังขารของเขาโดยธรรมชาติ อันไหนเป็นความไม่สังขารก็เป็นใจที่ไม่สังขารเป็นวิสังขารก็เป็นวิสังขาร แต่ตอนนี้เกข้างในหมุนจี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 อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากให้เป็น อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากให้เป็นหมุนจีจีเลยอยากให้เป็นวิสังขาร อยากให้เป็นอย่างที่หลวงตาพูด อยากให้เป็นนิพพานเดี๋ยวนี้ มันเลยหมุนจีจีเอาตัวเราไปหมุนจีจีเลยเนี่ยถ้าหมุนแบบนี้หลงสังขารตลอดเวลา มันต้องรู้แจ้งออกมาเป็นปัญญาใจว่าไอ้ที่หมุนจีจีในใจเนี่ยมันเป็นสังขารส่วนใจเป็นไม่สังขารแต่ตัวนี้เราว่าหมุนจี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 จะไปเอาใจที่ไม่สังขารไปเอาใจที่เป็นนิพพานเป็นสุญญตา เป็นวิสังขาร มันเดี๋ยวมันกลับด้านเนี่ยเดี๋ยวปฏิบัติกลับด้านโอเค นี่นี่นี่งงแล้วงงแล้วกลับด้าน ปฏิบัติกลับด้านเดี๋ยว มันไม่เห็นว่าตัวเราเราเราตัวเราตัวเราที่จะไปเอาเนี่ยเป็นสังขารเราตัวเราที่จะไปเอาวิสังขารเนี่ยเป็นสังขาร
ก็คือให้เห็นตัวเราที่มันปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมดมันเป็นสังขารทั้งหมด
อืมใช่ใช่ แล้วไง
ก็ปล่อยให้สังขารมันเกิดดับของมันเองก็ไม่มีตัวเราที่จะไป ไปรู้ละปล่อยวางอะไรตรงนี้
แม้แต่จะมีตัวเราอะไม่ต้องไปไปห้ามไม่มีตัวเราแม้แต่มีตัวเมียตัวเราพยายามไปละปล่อยวางไอ้ตัวเราตัวเราที่พยายามละปล่อยวางก็เป็นสังขารปรุงแต่ง
เป็นสังขาร เข้าใจเจ้าค่ะ
หืม แม้แต่ตัวเราผู้เข้าใจผู้ใจเนี่ยก็เป็นสังขารปรุงแต่งนะ เห็นไหมทุกขั้นตอนเลยหลงหมดเลยถ้ายืนพื้นมีตัวเราหลงทุกขั้นตอน ละเอียดสูงสุดขนาดไหนก็หลงทุกขั้นตอนถ้ามีตัวเรา ยืนพื้นมีตัวเราอยู่ เมื่อเราไม่เห็นว่าความเป็นเราเป็นตัวเราเนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งสักที ต่อให้ละเอียดจนถึงว่าเรานิพพานแล้วก็ยังหลงหลงอยู่เลย จะกลายเป็นนิพพานปลอม
กราบขอบพระคุณหลวงตาค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ยที่พูดกับ น้าเขาเนี่ยเข้าใจเหรอเอาเอาเอาพูดตรงนี้เลย ไหนดูสิ
ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหมคะ
เออเออพูดพูดออกมาจากใจเลยไม่ต้องกลัวพูดใจรู้สึกยังไงเข้าใจยังไงพูดจากใจพูดเลย
ก็ที่บ่นบ่นในหัวอันนั้นที่คิดทั้งหมดที่อยากทั้งหมดที่อะไรทั้งหมดอันนั้นคือปรุงแต่ง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไอ้ที่รู้ว่าอันนั้นคิดนั่นคือไม่มีอะไรก็คือใจ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะอันนั้นคือปรุงแต่ง ที่คิดคิดทุกอย่างทั้งหมดเลยที่พูดในหัวที่ทุกอย่างที่อยากนู่นอยากนี่คิดนู่นคิดนี่บ่นนู่นบ่นนี่ทั้งหมดคือปรุงแต่งทั้งหมด
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แค่ เราแค่รู้อันนั้นหมายถึงว่า เรารู้ว่ามีอันนั้นแล้วก็
ไม่ไม่ใช่ว่าเรารู้เหมือนนั้นเพราะว่าเราปรุงแต่งเออไม่มีเราถูกต้อง
ไม่มีเรา
มันเป็นใจเป็นสภาพเป็นญาณปัญญา
มีแค่รู้ มีแค่รู้ว่า มีมีแค่รู้ว่าอันนั้นรู้อันนั้น
ใช่ใช่รู้สังขารว่าปรุงแต่ง
ค่ะหมดแล้วค่ะมีไม่มีอะไร
สาธุ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมัน นี่ ก็มันอยู่ที่มิจสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบ ปัญญารู้แจ้งคือปัญญาสัมมาทิฏฐิ มันแค่อันเดียวเลยปัญญาสัมมาทิฏฐิในอริยมรรคมีองค์แปด ถ้าปัญญาเห็นชอบแล้วมรรคแปดทุกข้อก็รวมอยู่ในปัญญาสัมมาทิฏฐิเนี่ย ว่าอะไรเป็นอะไร อะไรเป็นสังขารก็สังขาร อะไรเป็นความไม่สังขารก็ไม่สังขารความคิดความปรุงแต่งเป็นเราเป็นเราเป็นตัวเราเป็นเราเป็นเราเป็นเราดิ้นรนพยายามพยายามพยายามทุกปัจจุบันขณะเป็นสังขารหมดเลยเป็นสังขาร แล้วก็ความรู้มันก็รู้ออกมาจากความไม่สังขารไม่ไม่มีอะไรปรากฏ มันก็ไม่ไม่ความรู้นั้นนะมันก็ไม่แปลอะไรกับอะไร มีไหม ใครที่ไปเคลียร์ไม่ชัด หมอบีชัดไหมตรงเนี้ยเข้าใจไหมอ่านหน่อยสิ
ขอโอกาสหลวงตาขอโอกาสพี่เก๋ค่ะ คือ ที่พี่เก๋พูดนะว่าเห็นสังขารเกิดดับเกิดดับเกิดดับอ่ะมันมีตัวเราผู้ ใช่ใช่แล้วนี่เป็นตัวเราจริงๆเลยค่ะ เป็นตัวเราเข้าใจจริงๆเป็นตัวเราเห็นจริงๆ เป็นตัวเราเข้าใจตอนนี้ก็เป็นตัวเราเข้าใจเข้าใจ มันรู้เราอะค่ะ
เข้าใจไหม ก็พูดกันเนี่ยไหนพูดสิเอาใหม่พูดสิ เอาใหม่พูดหน่อยชัดเจนหน่อยสิ เผื่อสำหรับคนที่ก็ยังไม่ชัดเจนแจ็คช่วยพูดหน่อยให้ก็ให้ให้ทุกคน เข้าใจแล้วเราเข้าใจจากใจยังไง
ขอโอกาสครับ มัน มันพลาดกันตรงที่ ที่มีตัวเราเข้าใจ ตัวเราจะ ได้ได้เป็น ได้อะไรสักอย่างขึ้นมาครับ ทีนี้ถ้า ถ้าเฉลียวใจว่า หรือ หรือน้อมคำสอนของหลวงตาที่บอกว่า ธรรมชาติมันมีแค่สิ่งที่เกิดขึ้น ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นได้เคลื่อนไหวได้ ปรากฏตัวได้รับรู้ได้รู้สึกได้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นสังขาร เพราะฉะนั้นแม้แต่ตัวที่ละเอียดที่สุดที่เป็นตัว ตัวเราที่เข้าใจตัวเราที่ ที่รู้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสังขาร มันจึงไม่มี ถึงมันมีมันก็เป็นสังขารทั้งหมด มันก็แค่ธรรมชาติที่ ทำงานอยู่ในธรรมชาติอีกสิ่งหนึ่งธรรมชาติหนึ่งที่ทำงานอยู่ในธรรมชาติอีกสิ่งหนึ่ง ก็มีแค่นี้ครับ
เอาใครที่ไม่ไม่เคลียร์ตรงนี้ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนหรือว่าไงอ่ะ อาจารย์ทิศว่าไงได้ไหมได้ไงชัดเจนไหม ตรงเนี้ย อ่ะไหนอาจารย์ชิดอ่ะเปิดประเด็นหน่อยสิ ชัดเจนหน่อย พูดหงายของที่คว่ำหน่อย
คือ
คนที่เขายังอื้ออื้ออื้อไม่เข้าใจอะไรอาทิตย์เปิดหน่อยเปิดให้เขาเข้าใจเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขานั่งกันอยู่ยังไม่ค่อยเข้าใจ
คือผมว่าจริงๆมันไอ้ธรรมชาติสองอย่างเนี่ยผมว่ามันง่ายยิ่งกว่ากระพริบตาอีกนะเพราะว่าคือไอ้การกระพริบตาเราเนี่ยก็คือเรายังต้องไปพยายามกระพริบตาหรือว่ามันเหนื่อยได้แต่ว่าไอ้ธรรมชาติในใจของเราเนี่ยคือ คือคือมันมันไม่ต้องมีปฏิกิริยาที่จะต้องไปบังคับหรือว่าจะไปเริ่มต้นมันเพราะว่ากิริยาการในจิตของเราเนี่ยคือ คือมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอยู่ในในความที่ว่ามันไม่เคลื่อนไหวก็คือก็คือความมีความไม่มีคือ คือมันมีของมันอยู่แล้วแต่การกระพริบตาของเราคือ เราตื่นมาเราจะต้องเริ่มกระพริบตาแต่ว่า คือในจิตใจของเราเนี่ยคือ มันไม่ได้มันไม่ได้เพิ่งมาสตาร์ทหรืออะไรมันคือมันสตาร์ทเป็นเป็นเป็นคลื่นอะไรของมันอยู่ตลอดเวลาในในความไม่มีอะไรก็คือ จริงๆคือธรรมชาติสองอย่างเหมือนที่พี่แจ็คบอกอันนี้ มันก็มีอยู่ตลอดเวลามัน มันไม่ได้หายไปในตอนที่เราไปติดกับอะไรหรือเราไปยึดกับอะไรหรือว่ามันจะปรากฏมาในตอนที่เราไม่ติดไม่ยึดมันก็ไม่ใช่คือทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือมันก็เคลื่อนไหวของมันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอยู่ในความไม่เคลื่อนไหวอันนี้คือแต่คือ ที่หลวงตาบอกว่าไอ้หงายหงายของของ ของของคว่ำให้มันหงายก็คือจากความไม่รู้เนี่ยก็คือเป็นความรู้ขึ้นมาว่า ในธรรมชาติคือเดิมทีเนี่ยเราไม่เข้าใจว่าคือในธรรมชาติความเป็นจริงของของในจิตใจกับไอ้ความไม่มีอะไรของมันเนี่ยมันเป็นอย่างที่หลวงตาสอนก็เพียงแค่ว่า กลับความเข้าใจใหม่ก็คือให้เข้าใจว่าคือในทุกกิริยาการเนี่ยมันยังมีการเคลื่อนไหวในจิตใจของเราเนี่ยตลอดเวลาส่วน ไอ้สิ่งที่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ยังคงไม่เคลื่อนไหวของมัน อยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรของมันแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มพบเห็นมันไม่ได้เพิ่งมาเห็นใจในขณะที่ว่ามันอยู่ตรงนี้หรือว่าหรือว่ามันต้องปล่อยแต่คือ ธรรมชาติอันนี้คือมันคงเป็นถาวรของมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่า เพียงแต่เราไม่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้แค่นั้นว่ามันมีธรรมชาตินี้อยู่เราก็เลย เห็นแค่หน้าเดียวคือเห็นแต่หน้าเคลื่อนไหวแล้วเราก็คิดแล้วเราก็ ด้วยความไม่รู้อันนี้เราก็เลยไปยึดติดกับสิ่งเคลื่อนไหวนี้ตลอดโดยที่เราไม่มีพื้นฐานว่ามันยังมีอีกธรรมชาติหนึ่งก็คือธรรมชาติของความไม่เคลื่อนไหวอยู่ ซึ่งพอเราทราบว่ามันมีธรรมชาติที่มันไม่เคลื่อนไหวอยู่เนี่ย เราก็จะ เห็นว่าไอ้สิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันก็เป็นปกติของมันอยู่ตลอดเวลาและส่วนไอ้สิ่งไม่เคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเอาไอ้สิ่งที่เคลื่อนไหวก็คือจิตใจของเราเนี่ยไป ไปเป็นมันได้เพราะว่าตัวมันเองคือ มันมีมาก่อนไอ้ไอ้สิ่งที่เคลื่อนไหวนี้ด้วยซ้ำซึ่งเพราะฉะนั้นคือไอ้สิ่งที่มันไม่เคลื่อนไหวเนี่ยมันมีมันมีมาก่อนไอ้สิ่งเคลื่อนไหวเนี่ยมันเลย เป็นไปไม่ได้ว่าไอ้ตัวตัวเราเองเนี่ยคือสิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันจะสามารถไปเป็นอย่างนั้นได้มันไม่มีทางอยู่แล้วเพราะว่าอันนั้นน่ะมันมีมาก่อนแต่ตัวเราเองเนี่ยมันเกิดมาทีหลังแล้วคือมันก็จะดับไป ตามสภาพของมัน แต่เพียงแต่ว่าด้วยความเข้าใจผิดที่เราจะดิ้นรนค้นหาหรือว่าพยายามจะไปเป็นสิ่งที่มันไม่เคลื่อนไหวหรือสิ่งไม่มีเนี่ยมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวตลอดมันก็คือเอาตัวเราเนี่ย ไปเป็นสิ่งไม่มีซึ่งมันก็จะเป็นความมีเรื่อยไปแต่ความมีเรื่อยไปนั้นก็คือมันก็จะดับเรื่อยไปคือธรรมชาติอันนี้มันก็คือมันก็คงอยู่อย่างนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติที่ว่ามันว่างอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า ตัวเราเองมันยังไม่ตายเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เคลื่อนไหวมันก็ยังต้องเคลื่อนไหวของมันอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นความเข้าใจผิดอันนี้ก็คือไอ้การที่มันไปทรงความว่างหรือไปอยู่กับความว่างอันนั้นคือจริงๆมันไม่ใช่ความว่างแต่มันเป็นความมีแต่เรา ก๊อปปี้หรือว่ามโนมันขึ้นมาเฉยๆจริงๆ คือมันก๊อปเกรด A ขึ้นมาแต่เราเรา เราไม่เข้าใจว่ามันเป็นก๊อปก๊อปเกรด A แล้วเราก็ไปหลงกับก๊อปเกรด A อันนั้นแต่แต่ถามว่าจริงๆเรารู้ไหมเรา ว่ามันเป็นก๊อปเกรด A ผมว่า ผมว่าเราก็รู้แหละว่าเราก๊อปขึ้นมาแต่เพียงแต่ว่าเราสร้างมันมาเพื่อว่าเราหลอกตัวเอง ก็เพียงแค่ว่า ปรับความเข้าใจใหม่ก็คือ ปรับความเข้าใจเหมือนที่หลวงตาท่านสอนว่าคือธรรมชาติสองอย่างมันต้องมีคู่กันอยู่อย่างนี้มันไม่ใช่มีหน้าเดียวคือความว่างอย่างเดียว อันนี้ก็คือหงายของความ ให้มันหงายขึ้นมามันไม่ใช่ว่ามัน มันจะต้องมีกรรมวิธีหรือความดิ้นรนไปค้นหาอะไรเพียงแต่ว่า เปลี่ยนความเข้าใจใหม่แค่นั้นนะครับหลวงตา
สาธุ เปลี่ยนความเข้าใจจาก มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดให้เป็นสัมมาทิฏฐิอริยมรรคมีองค์แปด ปัญญาวิมุตติปัญญารู้แจ้งปัญญาสัมมาทิฏฐิ